ดวงเมืองครึ่งปีหลัง ห้าร้อยหกสิบห้า คำทำนายสยอง นอสตราดามุสเมืองไทยตอนจบ เมื่อรู้ว่าใกล้จะมีเคราะห์ ควรเร่งรีบทำกรรมดีไว้อย่างต่อเนื่อง นอสตราดามุสเมืองไทยกล่าว หลังจากหกเดือนแรกที่นอสตราดามุสเมืองไทย โหนโสรัจจะนวลอยู่ ทำนายดวงเมืองสุดสยองไป ทั้งภัยพิบัติโลก เชื้อร้ายกลายพันธุ์ การเมืองบ้านเมือง ม็อบ วิกฤตเศรษฐกิจ การเงินฝืดเคือง ประชาชนล้มตาย ภัยพิบัติทั่วทุกภาค ถึงเวลาตอนสอง ตอนจบของการทำนายดวงเมือง ครึ่งปีหลังหกเดือนสุดท้าย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โหนโสรัจจะนวลอยู่ นักทำนายเรื่องร้ายที่แม่นยำที่สุด จนได้รับการกล่าวขานถึง และถูกเรียกร้องอย่างมากมาย นอสตราดามุสเมืองไทย ทำนายหกเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้ดังนี้ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ใหญ่ไม่เที่ยงธรรม ฟ้าดินลงโทษ พายุภาคเหนือรุนแรง เสียหายหลายจังหวัด สเปน ออสเตรเลีย แอฟริกาฝั่งตะวันตก มีอุบัติเหตุตายหมู่ทางเครื่องบิน ปลายเดือนระวังโรคร้ายแบบแปลกในเด็ก ดีเปรสชันผ่านตอนเหนือของประเทศอย่างรุนแรง น้ำป่าเริ่มไหลบ่า เกิดน้ำท่วมใหญ่ในหลายจังหวัด พืชพันธุ์ธัญญาหารเสียหายหนักยิ่งกว่าครั้งใด เกิดความยุ่งยากทางการเมือง บ่งบอกถึงความแตกหักขัดแย้ง การก้าวร้าวกันอย่างชนิดยอมหักไม่ยอมงอ จะมีปัญหากับการเกะกะระรานของเพื่อนบ้าน ศัตรูกำลังกล้าแข็ง ประเทศไทยนั้น บุคคลสำคัญยังคงมีอันตรายอยู่จวบจนสิ้นไป ผู้ใหญ่ในแผ่นดินบางคนไม่ตั้งมั่นอยู่ในความเที่ยงธรรม เอาใจฝักใฝ่ในอธรรม ฟ้าดินจึงลงโทษ ต้องระวังอันธพาล โจรปล้น นักข่มขืนจะชุกชุม ศีลธรรมจะเสื่อมโทรม พระอารัชชีลวงโลกชื่อดังถูกจับสึก ผู้คนร้องจากด้วยสินค้าทุกประเภท ขึ้นหูฉี่ เครื่องบินกองทัพเรืออุบัติเหตุตก นักบินเสียชีวิตทั้งหมด เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงครั้งใหญ่ในประเทศชิลี ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนหลายแสนคน แอฟริกานิฐานกับอินเดียตะวันตก อยู่ในข่ายรัศมีอันตรายจากดวงดาวในมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ซึ่งเป็นกระแสบาปเคราะห์ร้ายแรงทั้งนั้น เตือนภัยให้ระวังอุทกภัยกับปัญหาการเมืองอันรุนแรง สเปน ออสเตรเลีย และแอฟริกาฝั่งตะวันตก จะมีภัยและความบีบคั้นอย่างๆ จะมีอุบัติเหตุตายหมู่ทางเครื่องบินเป็นจำนวนมาก ตอนปลายเดือนโดยทั่วไปสถานการณ์ของโลกกำลังตกอยู่ในสภาพวิปริต เศรษฐกิจตกต่ำ ความเดือดร้อนของประชากรชาวโลก เด็กๆอาจพบกับโรคร้ายแปลกประหลาดตายกันมาก ปลายเดือนทหารพม่าบุกไทย เผาหมู่บ้านในเขตไทยจำนวนมาก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระวังเรื่องโรคระบาดความขาดแคลนทั้งเดือน เตือนนักการเมืองไทยอาจจะมีสสร่วงกะลียุคในอินเดียเกี่ยวเนื่องจากศาสนา ไทยตอนใต้ไข้หวัดนก ระบาดเหมือนไฟลามทุ่ง เกิดพายุไต้ฝุ่นพัดถล่มกรุงเทพ จนเกิดน้ำท่วมหนักสุดในรอบหนึ่งร้อยปี ต้องถือว่าจีนแผ่นดินใหญ่เกิดวิกฤต เศรษฐกิจเริ่มย่ำแย่ ปีนี้เกิดวิกฤตการณ์ภายในประเทศ ทำให้เศรษฐกิจเริ่มตกต่ำ ชาวนานับล้านต้องออกได้หางานทำ และเกิดความปั่นป่วน นักศึกษามหาวิทยาลัยเดินขบวนไม่เข้าห้องเรียน และออกมาประท้วงในท้องถนนจำนวนมาก นักศึกษาชุมนุมในปักกิ่งและเมืองต่างๆ เรียกร้องประชาธิปไตย มีการประกาศกฎอัยการศึก อาจจะมีการเข่นฆ่าผู้คนจำนวนมาก ในประเทศไทยชีวิตผู้คนต้องปลิดปลงเหมือนใบไม้ร่วง เศรษฐกิจถดถอย ชาวนากรรมกรมีหนี้สินเป็นจำนวนมาก มีคนอดอยากล้มตาย บุคคลสำคัญของประเทศสุขภาพจะทรุดโทรมอย่างหนัก เกิดโรคระบาดและภาวะขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภค โจรผู้ร้ายชุกชุม อุบัติเหตุใหญ่ๆมีเกิดขึ้นตลอดแทบจะทั้งเดือน มีการตายหมู่ทางรถยนต์ ทางเรือ และทางเครื่องบินอีกครั้ง สำหรับทางด้านการเมืองอาจมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สสร่วงหล่น บุคคลในเครื่องแบบจะมีบทบาทคึกคักขึ้น เศรษฐกิจถดถอยเงินฝืดเคือง ชาวนากรรมกรมีหนี้สินเป็นจำนวนมาก มีคนอดอยากล้มตาย เขมรและพม่า ศัตรูภายนอกจะแสดงบทบาทระราน ยั่วยวนโทสะมากขึ้นโดยอาศัยสถานการณ์อันยุ่งเหยิงภายในเป็นเหตุ รอบบ้านตามชายแดนจะเกิดความปั่นป่วน ทั่วโลกเกิดสงครามจลาจล อาจมีผลกระทบบ้าง เราควรวางตัวเป็นกลาง ไม่ควรเข้าฝ่ายใด เกิดการนรกใหญ่ในทวีปแอฟริกาตายกันมาก เกิดกาลียุคในอินเดียเกี่ยวเนื่องจากศาสนา ไข้หวัดนกจะระบาดหนักในประเทศไทยตอนใต้ จะระบาดจากสัตว์สู่คน มีคนตายเกลื่อนเมือง และระบาดจากมนุษย์สู่มนุษย์ ในเวลาต่อมาอันรวดเร็วเหมือนไฟลามทุ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตึกใหญ่ในเมืองกรุง ระวังแผ่นดินไหว ไฟไหม้ ปลายเดือนอาจจะมีคนเสียชีวิตมาก สงครามประเทศทางตะวันออกกลาง สำแดงความโหดร้ายกลืนกินชีวิตคน โรคระบาดเริ่มระบาดร้ายแรงและกลายพันธุ์เป็นโรคติดต่อไปทั่วโลก ตั้งแต่ต้นเดือน ไทยจะคับขันและเผชิญหน้าต่อวิกฤตการณ์ของโลกอย่างหนักหน่วงที่สุด จะเกิดแผ่นดินไหวครั้งยิ่งใหญ่ของไทย ในกรุงเทพตึกสูงจะพังทลายถนนหนทางเสียหาย เกิดไฟไหม้ทั้งเมือง ผู้คนระส่ำระสาย มีแต่เสียงร้องโหยหวนเป็นโศกนาฏกรรมรุนแรงมาก รัฐบาลจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาสำคัญกับหน่วยงานของรัฐและรัฐวิสาหกิจต่างๆที่ก่อวอร์ดขึ้น เกิดความวุ่นวายโกลาหล เป็นระยะที่นายกรัฐมนตรีจักเป็นอันตรายควรจะเพิ่มความคุ้มครองให้มากเป็นพิเศษ รัฐบาลประกาศขึ้นภาษีทุกประเภท ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เตือนน้ำท่วมแผ่นดินไหวอย่างต่อเนื่อง พายุโซนร้อนห้ามวางใจ อุบัติภัยทางน้ำอาจจะเกิดได้ทุกเมื่อ ประเทศฝั่งตะวันออกกลางพึงระวังสงครามลุกลามอย่างเร็ว จะเกิดแผ่นดินไหวครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ภัยธรรมชาติจะยังคุกคามต่อไปอีก อุบัติเหตุใหญ่ๆเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่พ้น ทำให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก แผ่นดินไหวครั้งใหญ่นี้จะเกิดขึ้นทางภาคเหนือ ต่อเลยมาถึงกรุงเทพจะเกิดต่อเนื่องหลายครั้ง แต่ละครั้งก็ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น ต้นเดือนจะเกิดน้ำท่วมครั้งยิ่งใหญ่ของเมืองไทยมากกว่าที่เคยมีมา น้ำท่วมครั้งใหญ่นี้เกิดขึ้นทางภาคเหนือ ต่อเลยมาถึงกรุงเทพ กรุงเทพน้ำจะท่วมอย่างรุนแรง จนต้องจดบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยทีเดียว อุบัติภัยทางน้ำ ทางอากาศ กับเรื่องแทรกซ้อนต่างๆ ทยอยกันเข้ามาโดยไม่ว่างเว้น เดือนนี้จึงเป็นเดือนที่ไม่น่าไว้วางใจ พายุโซนร้อนผ่านภาคกลางและตอนใต้ของไทย สร้างความเสียหายไปทั่ว ถนนสะพาน ทางรถไฟ เขื่อนเก็บกักน้ำขนาดใหญ่ และสาธารณูปโภคถูกทำลายสิ้น บุคคลสำคัญของประเทศสุขภาพจะทรุดโทรมอย่างกระทันหัน ถือว่าสูญเสียครั้งสำคัญของบ้านเมือง หุ้นตกแบบท้องร่วง อิหร่านอาหรับและอิสราเอล เดือนนี้จะได้รับพิษร้ายจากดาวอังคาร จะพบปัญหาน้ำพึ่งเพียงหยดเดียว ก็อาจทำให้ทุกฝ่ายจับอาวุธเข้าหากันทันที จนบ้านเมืองพินาศ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเดือนที่ไทยต้องพบเจอภัยธรรมชาติคุกคามหนัก ทั้งบกน้ำและอากาศ ระวังแถบเพื่อนบ้านได้รับผลกระทบด้วย เตือนเดือนนี้ผู้นำห้ามประมาท เป็นเดือนสุดหฤโหดสุดวิปริตที่แท้จริงสำหรับคนไทย เพราะจะเกิดภัยธรรมชาติครั้งรุนแรงที่สุด สูญเสียชีวิตผู้คนมากมาย แหล่งน้ำทั้งเล็กและใหญ่พังทลาย น้ำจะไหลทะลักเข้าท่วมหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ เหมือนปีก่อนๆ ทั้งจังหวัดทางภาคเหนือและภาคอีสานมีผู้คนล้มตาย เพื่อนบ้านจะก่อกวนและสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้แก่เราตลอดทั้งเดือน บุคคลผู้ถืออาวุธจะมีบทบาท บ้านเมืองอยู่ในระยะหน้าสิ่วหน้าขวาน การเผชิญหน้ากับผู้ก่อการร้ายทางภาคใต้ก็ยังมีอยู่ จะมีผู้ก่อความวุ่นวายภายในรุนแรง บ้านเมืองอาจจะเป็นอัมพาตชั่วระยะหนึ่ง ประเทศไทยจะถูกก่อวินาศกรรมอย่างหนัก ประเทศไทยก็ถูกตรึงด้วยบาปเคราะห์ในมุมสามเหลี่ยม โดยมีดาวอาทิตย์เป็นตัวเสริมให้ครบมุม ดังนี้สิ่งที่ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นคือ จะมีอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้น สภาพเหตุการณ์ภายในเป็นที่น่าวิตก เป็นเดือนอันตรายจะเกิดภัยธรรมชาติที่หฤโหดที่สุด อุบัติเหตุครั้งใหญ่เกิดขึ้นทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศ เครื่องบินภายในประเทศจะตก สูญเสียชีวิตผู้คนมากมาย และในวงการเมือง บุคคลในเครื่องแบบจะมีปัญหาขัดแย้งอย่างรุนแรง ผู้มัวเมาอำนาจจะแสดงอำนาจโดยไม่เป็นธรรม สรุปแล้วดวงดาวในเดือนนี้มีลักษณะวิปริตอาเพศ ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบจะประมาทมิได้ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความขัดแย้งนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สามอาจมีจริง กรุงเทพขาวโพลน สภาวะอากาศทั่วโลกแปรปรวน สหรัฐถึงจุดตกต่ำ ค่าเงินลงอย่างแรง และมีความเสียหายอย่างหนัก ทั่วโลกมีภูมิอากาศแปรปรวน ในยุโรปบางประเทศจะร้อนจัดเพราะเกิดคลื่นความร้อน ทำให้อากาศร้อนที่สุดในรอบหนึ่งร้อยปี ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก และในบางประเทศก็หนาวจัดจนทนอยู่ไม่ไหว หิมะตกโปรยปลายลงมาขาวโพลนไปทั่วกรุงเทพและปริมณฑล ปัญหาเพื่อนบ้านจะก่อกวนและสร้างความขมขื่นใจให้แก่เราตลอดทั้งเดือน หุ้นไทยตกต่ำสุดขีดยังไม่อาจฟื้นขึ้นมาได้ วิกฤตทางภาคใต้ไม่มีทีท่าว่าสงบลงได้ กลายเป็นเรื่องใหญ่ต้องให้องค์กร มีอุบัติภัยทางอากาศหลายครั้งในต่างประเทศ ศีลธรรมของโลกจะตกต่ำอย่างหนัก ฝ่ายมิจฉาชีพจะคุกคามสวัสดิภาพของสุจริตชนอย่างรุนแรง หมายถึงความวิปริตของโลก ยุโรปมีเขาให้เห็นว่าองค์การตลาดร่วมจะวิปริตถึงแก่การแตกแยกกันได้ อย่างไรก็ตาม นอสตราดามุสเมืองไทยกล่าวว่า การพยากรณ์ดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ แม้จะมีคำทำนายที่ค่อนข้างจะร้ายแรง แต่จะขอเตือนเหมือนปีก่อนว่าเราอย่าหลงเชื่อจนงมงาย เพราะวิชาโหราศาสตร์นั้นเป็นเพียงทฤษฎีที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้เป็นหลักในการให้คำพยากรณ์ การพยากรณ์เป็นเพียงความคาดคะเน ซึ่งอาจจะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ที่สำคัญกว่านั้นคุณต้องยึดถือผลกรรมในภพชาติปัจจุบัน ยึดมั่นในผลของการกระทำกรรมดี และกรรมชั่ว เมื่อรู้ว่าคุณจะมีทุกข์เกิดขึ้น ก็ขอให้มุ่งสร้างแต่กรรมดี ละเว้นการกระทำชั่วเสีย อีกทั้งขอให้ยึดมั่นในคุณพระรัตนตรัยอย่างแท้จริง ซึ่งจะอำนวยผลดีให้ แต่หากคุณเป็นบุคคลประเภทที่คอยตั้งหน้าตั้งตาที่จะกอบโกยความสุขเกษมเปรมปรีให้กับตนเองแต่ฝ่ายเดียว โดยไม่คำนึงหายที่จะเกิดขึ้นต่อผู้อื่น ก็ขอให้พึงสังวรไว้เลยว่า คุณจะต้องประสบกับความหายนะที่ไม่อาจแก้ไขหรือช่วยเหลือได้เลย ตัวคุณเท่านั้นที่จะช่วยตนเองได้ และอีกนานไหมกว่าคุณจะหลุดออกไปจากเขาวงกตนั้นได้